ข้อที่เก้า เซลล์สืบพันธุ์เพศเมียอยู่ที่ส่วนใดนะครับ แล้วคราวนี้เขาให้ภาพน้องมาใช่ไหมครับ A B C D นะครับ สิ่งที่เราต้องรู้คือเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียอยู่ที่ส่วนใดณตำแหน่ง A B C D ข้อนี้มีให้จดเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ถ้าเราพูดถึงเซลล์สืบพันธุ์ของพืชดอก มีทั้งเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ และก็เซลล์สืบพันธุ์เพศเมียใช่ไหมครับ เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ของพืชดอกก็คือละอองเรณูนะครับ และเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียของพืชดอกก็คือเซลล์ไข่ ถ้าน้องไปดูเอกสารสรุปที่หลายๆคนไปโหลดมาแล้วนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่ามันจะอยู่หน้านี้นะครับ นี่คือส่วนประกอบของดอกทั้งหมดใช่ไหมครับ ก็คือมีเกสรเพศผู้ เกสรเพศเมียใช่ไหมครับ ภายในเกสรเพศผู้มีอับเรณู มีก้านชูอับเรณู ยอดเกสรเพศเมีย มีก้านชูเกสรเพศเมีย ประมาณนี้นะครับ คราวนี้เรามาเติมกันครับ ณ ตำแหน่ง A มันคืออับเรณู และภายในอับเรณูนั้นมันมีละอองเรณูอยู่ ก็คือเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นั่นเอง และบริเวณนี้คือก้านชูเกสรเพศผู้ ถ้าเราพูดถึงอับเรณูมันคือแคปซูลหรือเป็นตลับที่ปิดฝาไว้นะครับ เมื่ออับเรณูแก่ตัวอับเรณูจะแตกออกและละอองเรณูพวกนี้ก็จะปลิวนะครับ หรือว่าติดไปกับตัวแมลง หรือว่าอาจจะโดนน้ำพัดพาไปในกระบวนการถ่ายละอองเรณู อันนี้ก็แล้วแต่ ในตำแหน่ง B คือยอดเกสรเพศเมีย บนยอดเกสรเพศเมียจะมีน้ำที่เป็นลักษณะเมือกๆคอยจับละอองเรณู ในส่วนถัดมาก็คือก้านชูเกสรเพศเมียบริเวณนี้ ถ้าไล่ถัดลงไปในตำแหน่ง C มันคือรังไข่ และถ้าลงไปอีกในตำแหน่ง D มันคือออวุลและภายในออวุลบรรจุเซลล์ไข่ไว้ ฉะนั้นเราตอบได้แล้วครับว่าเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียอยู่ที่ส่วนใดก็คือส่วน D ก็คือมันคือออวุลและภายในออวุลนั้นบรรจุเซลล์ไข่อยู่นั่นเองครับ คือข้อที่สี่ ไหนๆก็มาเรื่องของส่วนประกอบของดอกแล้วนะครับ บริเวณนี้ นี่คืออะไรครับ กลีบดอกใช่ไหมครับ และบริเวณนี้นี่คือกลีบเลี้ยงนะครับ กลีบดอกทำหน้าที่อะไรครับ กลีบดอกมีสีสันดึงดูดแมลงใช่ไหมครับ ส่วนกลีบเลี้ยงนั้นทำหน้าที่ห่อหุ้มอันตราย ขณะที่ดอกทำไมครับ ดอกมันยังตูมอยู่ถูกไหมฮะ สำหรับข้อนี้ประมาณนี้ครับ